สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈โอเคนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะ โอเคค่ะ คาบนี้นะคะ老师ก็จะมาสอนบทที่7นะคะ บทที่7นะคะอ่านว่า高高的山高高的山โอเคบอกว่า山แปลว่าภูเขา高高的แปลว่าสูงๆโอเค高高的山แปลว่าภูเขาสูงๆนะคะ高高的山โอเคอ่ะจำได้ว่า山แปลว่าภูเขานะคะ山แปลว่าภูเขา โอเคค่ะ ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างรูปภาพที่1นะคะ อันนี้ต้นไม้ใช่ไหม ต้นไม้ภาษาจีนว่า树树树树แปลว่าต้นไม้นะคะ ต่อไป河河河แปลว่าแม่น้ำ河河โอเค ต่อไปเทียนเทียนเทียนแปลว่าท้องฟ้า云云云แปลว่าเมฆ โอเค草草草แปลว่าหญ้า山山山แปลว่าภูเขา โอเค จำได้นะ โอเค ต่อไปนะคะ ดวงอาทิตย์ภาษาจีนว่า太阳太阳ข้างบนนะคะเสียงที่สอง太阳太阳ต่อไปอ่ะดอกไม้พูดว่า花花花ทะเลภาษาจีนว่า海海海ต่อไปนะคะโค้ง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 อันนี้หมายว่าอันนี้หมายว่าวัน วัน ก็วันที่เท่าไหร่วัน วัน วันแปลว่าโค้งๆนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะ ดูหน้าที่ต่อไปอ่ะ ข้อที่2โอเค บอกว่าฟังแล้วก็เลือกแล้วก็เลือกเลขที่ใช่ไหม เลือก A B C D แล้วไปกดช่องว่างนี้ โอเคค่ะ เห็นไหม อันนี้ดวงอาทิตย์ใช่ไหม ดวงอาทิตย์ว่าอะไร太阳太阳โอเคอ่ะ太阳太阳ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่พูดว่า大大แต่จริงๆนะคะ大大的พูดสองรอบนะ大大大大แปลว่าใหญ่มาก เข้าใจไหมเวลานะคะ เวลาได้ยินว่าต้าแปลว่าใหญ่ใช่ไหมต้าแปลว่าใหญ่นะ โอเค แล้วต้าต้า สองครั้งใช่ไหม อันนี้ว่าใหญ่มาก เข้าใจไหมคะ ใหญ่ แปลว่าต้า 大大แปลว่าใหญ่มาก โอเคแล้วนี้ F นะคะ ตัว F ก็แปลว่า大大的太阳นี่นะ F นะ大大的太阳的ก็คือ的ก็แปลว่าของนะคะ แปลว่าคืออย่างเช่นว่าผู้สิ่งของอะไรใช่ไหมต้องพูดเตออยู่ตรงกลางนะคะ เป็นภาษาจีนค่ะ大大的大大แปลว่ารูปใหญ่ใหญ่มาก พูดเตอด้วย大大的太阳เข้าใจไหม大大的太阳大大的太阳นะคะ ต่อไปข้างล่างนะคะ ท้องฟ้าพูดว่าเทียนใช่ไหมท้องฟ้าพูดว่าเทียน โอเคค่ะเทียนสีอะไร เทียนสีฟ้าสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าภาษาจีนว่า蓝色เรียนตั้งแต่ป.1 นะคะ蓝色แปลว่าสีฟ้า แต่ว่าต้องพูดสีฟ้าฟ้าใช่ไหมแล้วสีฟ้าฟ้ามากคือแบบสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าสวยอ่ะสวยสวยจังนะคะอ่านว่า蓝蓝的พูดสองรอบนะ蓝蓝色แปลว่าสีฟ้าใช่ไหม蓝蓝的แปลว่าสีฟ้าสวยๆสีฟ้าสวย蓝蓝的蓝蓝的天แปลว่าสีฟ้าท้องฟ้าสีฟ้าโอเค蓝蓝的天แล้วไปดูข้อข้างบนนะคะ ข้อไหนเป็น蓝蓝的นะคะ ดูข้างล่างนี้เป็นพิงยิงนี้นะคะนี่เป็นพิงยิงข้างล่างนะคะพิงยิงนะอันไหนเป็น蓝蓝的ข้อ A นะคะ ข้อ A แปลว่า蓝蓝的เขียนข้อที่ A ลงไปนี่นะคะ ข้อที่ A นะคะ蓝蓝的天แปลว่าท้องฟ้าสีฟ้าฟ้า蓝蓝的天โอเคต่อไป ภูเขานะ ต่อไปภูเขาพูดว่าชันใช่ไหมชันภูเขาพูดว่าชัน แล้วก็ภูเขา ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมเราจะพูดศูนย์ไม่ค่อยได้นะคะไม่เป็นไรเด็กรู้แปลว่าอะไรก็ได้แปลว่าศูนย์ศูนย์นะใช่ไหม โอเค高高的จำได้ไหม高高的山高อ่ะ高高ก็แปลว่าสูงสูงโอเคนะคะแปลว่า高高的高高的แปลว่าสูงมากเข้าใจไหมคะ高高的พูดสองรอบแล้ว高แปลว่าสูง高高อ่ะสูงมากโอเคไหม高高的แปลว่าสูงสูงนะคะ โอเคอ่ะ高高的山高高的山โอเคตัว e นะคะ高高的เห็นไหมอ่ะตัว e นะคะ高高的山高高的山เนี่ยว่าคือเอาเกาข้างล่างนะคะตัวนี้นะคะเป็นพิงยิงค่ะออกเสียงภาษาจีนว่า高高的คือเอาเกา高高的山ตัว e ลงไปที่นี่ค่ะช่องนี้นะคะตัว e ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้างขวาใช่ไหมข้างขวา ข้างขวานะคะเมฆเมฆใช่ไหมเมฆภาษาจีนว่า云云云เมฆ云云สีอะไรสีขาวสีขาวภาษาจีนพูดว่า白色ใช่ไหม白色แต่ว่าสีขาวสวยๆต้องพูดสองรอบนะว่า白白的白白的พูดเตอด้วยนะคะต้องพูดเตอด้วยใช่蓝蓝的天ท้องฟ้าสีฟ้าฟ้า白白的云มีเตอนะคะเตอค่ะ白白的云波矮白อันไหน白白的นะ波矮白อันไหน白白的ค่ะข้อที่ตีนะคะ白白的白白的云白白的云เขียนข้อที่ตีลงไปที่นี่นะคะ白白的云แปลว่าเมฆสีขาวขาวเมฆสีขาวขาว白白的云โอเคค่ะต่อไปนะคะข้างล่างนี้เฉาเฉาแปลว่าหญ้าเฉาแปลว่าหญ้าเฉาสีอะไรหญ้าสีอะไรสีเขียวแต่จำได้ว่าสีเขียวภาษาจีนว่าอะไรไหมสีเขียวว่า绿色นะคะ绿绿色แต่ว่าสีเขียวเขียวสวยๆพูดว่า绿绿的พูดสองรอบนะ绿绿的绿绿的草绿绿的草绿绿的草ข้อไหนเป็น绿绿นะข้อไหนอ่านว่า绿绿的 A B C D E F 绿绿的โอเคข้อที่ B นะคะ绿绿的草โอเคข้อ B นะคะนี่ข้อที่ B ค่ะข้อที่2ข้อ B ค่ะข้อ B นะโอเคข้างล่างนี้花花แปลว่าดอกไม้花花ดอกไม้โอเค红红的花红色แปลว่าสีแดงใช่ไหม红红的แปลว่าสีแดงสวยๆโอเค红红的红红的มีเตอด้วยนะคะ红红的花แล้วข้อไหนเป็น红红的คือองหง红红的โอเคข้อที่ C นะคะข้อที่ C เขียนลงไปที่สุดท้ายอันนี้นะคะข้อ C ค่ะข้อ C อ่ะ红红的花红红的花โอเคเสร็จแล้วนะหน้านี้เสร็จแล้วค่ะมาเปิดหน้าต่อไปนะคะเปิดหน้าที่ต่อไปค่ะบอกว่าฟังแล้วก็ฝึกพูดค่ะเด็กมาพูดตาม老师โอเคคำที่หนึ่งนะคะอันนี้มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนใช่ไหมผู้ชายจะพูดก่อนผู้ชายข้อที่หนึ่งนี้นะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า我我แปลว่าใครก่อน我แปลว่าฉัน我แปลว่าฉันใช่ไหม我นะคะ我แปลว่าฉัน我画了画แปลว่าวาดรูป画แปลว่าวาดรูปนะคะ画เสียงที่สี่นะ画เลอแปลว่าแล้วแปลว่ามาทำเสร็จแล้วนะคะเลอแปลว่าแล้วเลอแปลว่าแล้ว我画了แปลว่าฉันวาดรูปแล้ววาดเสร็จแล้ววาดเสร็จแล้วอะไรนะ蓝蓝的天蓝蓝的天เด็กๆจำได้ว่า天แปลว่าท้องฟ้าใช่ไหมแล้วก็蓝蓝的ก็แปลว่าสีฟ้าฟ้าโอเคประโยคนี้แปลว่าฉันว่าท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าเข้าใจนะโอเคพูดตาม老师我画了我画了蓝蓝的天蓝蓝的天โอเคแล้วใช่ไหมต่อไปผู้หญิงนะคะผู้หญิงคนนี้โอเคผู้我ด้วยใช่我แปลว่าฉันฉันแปลว่าตัวเองค่ะ我ฉัน我画了อะไรอีกแล้ว我画了แปลว่าฉันวาดเสร็จแล้ววาดรูปเสร็จแล้วแล้ววาดรูปเสร็จอะไรนะว่าอะไร白白的云云แปลว่าเมฆ白色แปลว่าสีขาวแปลว่าเมฆสีขาวขาวใช่ไหม我画了白白的云พูดตามนะ我画了白白的云อันนี้เสร็จแล้วโอเค我画了白白的云นะโอเคต่อไปรูปภาพที่สองนะคะผู้ชายพูดก่อนผู้ชายบอกว่า我画了อันนี้นะเหมือนกันนะ我画了แปลว่าฉันวาดรูปว่าอะไรนะ高高的山山แปลว่าภูเขาใช่ไหม高高的สูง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 ใช่ไหมสูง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 的山高高的山我画了高高จำได้ว่า高นะ高ใช่高แปลว่าสูงใช่ไหม我画了高高的山ฉันวาดรูปโอเค我画了高高的山เสร็จแล้วนะต่อไปข้อที่4นะข้อที่4ผู้หญิงบอกว่า我画了อะไร河เห็นตัวคำตัวนี้ก่อน河แปลว่าแม่น้ำ河แปลว่าแม่น้ำนะคะโอเคตอนข้างหน้ามี弯弯的弯弯的แปลว่าโค้งโค้ง弯弯的河แม่น้ำโค้งโค้งแม่น้ำโค้งโค้งอย่างเงี้ยโอเค我画了พูดตามนะ我画了弯弯的河弯弯的河โอเคแล้วต่อไปนะข้างหน้านี้นะคุณครูมาแล้วค่ะข้อที่5นะคะ我画了เหมือนกันนะ我画了วาดรูปอะไร红红的花红红的แปลว่าสีแดงนะคะ红色แปลว่าสีแดง花แปลว่าดอกไม้แปลว่าเขาวาดรูปว่าดอกไม้สีแดงๆนะคะ我画了红红的花โอเคต่อไป河河คำนี้河คำนี้นะคะมันไม่เหมือนกัน河คำนี้นะสองครั้งไม่เหมือนออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันการเขียนไม่เหมือนกันมันหมายความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคำนี้แปลว่าแม่น้ำคำนี้คำเหอคำเหอคำนี้อ่านว่ากับและอย่างนี้นะแปลว่าฉันวาดรูปสีฉันวาดรูปแต่ดอกไม้สีแดงๆกับหญ้าสีเขียวๆกับ กับ和แล้วก็绿绿的草绿绿的草แปลว่าหญ้าสีเขียวเขียว绿绿的草หญ้าสีเขียวเขียวนะโอเคอันนี้นะพูดตาม老师我画了红红的花和绿绿的草โอเค ต่อไปนะคะ ผู้หญิงนะคะตรงกลางนะคะผู้หญิงคนนี้บอกว่า我画了ใครอะไร胖胖的胖แปลว่าอ้วน胖胖的แปลว่าอ้วนอ้วนน่ารักนะคะอ้วนน่ารัก胖胖的พูดสองรอบนะ胖胖的แปลว่าอ้วนน่ารัก ถ้าพูดว่าคำเดียวพูดว่า胖胖แปลว่าอ้วนใช่ไหมแต่ว่า胖胖的ก็แปลว่าอ้วนแต่ว่าน่ารักโอเค胖胖的หลิงปิงหลิงปิงก็คือเพื่อนของเขาอ่ะเพื่อนเขา แต่ไม่รู้ว่าน่าจะเพื่อนไม่อยู่หรือว่าเพื่อนคนนี้ไม่รู้แล้วอ่ะโอเค我画了胖胖的林兵มาพูดตามค่ะ我画了胖胖的林兵หลิงปิงก็คือชื่อของเพื่อนนะคะหลิงปิงนะคะหลิงปิงชื่อของเพื่อนโอเคแล้วเรา是บอกว่าฮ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 ่านะคะอันนี้ฮ่าฮ่าก็คือหัวเราะโอเครอยยิ้มฮ่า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 โอเค你们แปลว่าพวกเธอ你们的画แปลว่ารูปของพวกเธอนะคะรูปของพวกเธอก็คือเด็กวาดรูปโอเคเด็กวาดรูปนะรูปของพวกเธอพวกเธอนะคะโอเค真漂亮แปลว่าสวยจริงๆโอเค真แปลว่าจริงๆค่ะ漂亮漂亮แปลว่าสวย真漂亮แปลว่าสวยจริงๆเข้าใจไหมโอเค你们的画เด็กๆคะพูด你们的ก่อน พูดพวกคนก่อนพวกเธอก่อนแล้วค่อยพูดรูป ใช่ไหมจริงๆภาษาไทยคือรูปวาดของพวกเธอใช่ไหมแต่ว่าภาษาจีนคืออะไรภาษาจีนคือ พวกเธอของรูป ของวาดรูปอย่างนี้นะพูด你们的ก่อนพูด你们พวกเธอก่อน แล้วค่อยพูดรูปโอเค你们的画真漂亮โอเคพูดตามอีกทีหนึ่ง你们的画真漂亮โอเค真漂亮เสร็จแล้วนะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะอันนี้ก็อ่านตาม老师ค่ะโอเคอ่ะอันนี้ถามว่า高高的山高高的山อันนี้อ่านว่า高高的树高高的树蓝蓝的天蓝蓝的天蓝蓝的海海แปลว่าทะเลนะคะ蓝蓝的海海绿绿的草草แปลว่าหญ้า绿绿的แปลว่าสีเขียวเขียวสวยเขียวสวยสีเขียวสวยเขียวสวยสวย绿绿的草绿绿的树ต้นไม้สีเขียวเขียว弯弯的河弯弯的河弯弯的月亮月亮แปลว่าดวงจันทร์นะคะ月亮月亮月亮แปลว่าดวงจันทร์弯弯的月亮โอเคต่อไป白白的云白白的云เมฆขาวๆ白白的兔子兔子แปลว่ากระต่ายนะคะ兔子แปลว่ากระต่าย白白的兔子โอเคต่อไป大大的太阳大大的แปลว่าอะไรอ่ะใหญ่ๆใช่ไหมใหญ่มาก大大的太阳大大的苹果苹果แอปเปิลนะคะ大大的苹果แอปเปิลใหญ่ๆแอปเปิลลูกใหญ่大大的苹果ต่อไป红红的花红แปลว่าสีแดงนะคะ花แปลว่าดอกไม้ต่อไปแปลว่าดอกไม้สีแดงนะคะสีแดงนะคะสีแดงสวยๆโอเค红红的太阳แปลว่าดวงอาทิตย์สีแดงๆนะคะโอเค红红的花红红的太阳โอเคมีคำอยู่นี่นะคะคำนี้อ่านว่า月亮月亮แปลว่าดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์โอเค月亮อ๋อโอเคข้างล่างนี้นะคะให้เด็กมาฝึกเขียนนะคะเด็กๆไปเขียนตามไอ้หน้าที่80ใช่ไหมเด็กไปเขียนหน้าที่80นะคะหน้านี้หน้าที่84ใช่ไหมหน้า84นะหน้าที่84อ่ะบอกว่าดูพิงยิงนะคะแล้วก็เติมให้เติมช่องว่างนี้ใช่ไหมโอเคเด็กๆนะคะไปดูหน้าที่80นะคะท้องฟ้าอ่านว่าเทียนใช่ไหมเด็กๆก็ไปเขียนข้างหน้าข้างหลังคืออะไรข้างหลังมีสระนะพยัญชนะโอเคเธอเย็นเทียนเทียนนะคะเทียนเติมพิงยิงลงไปนะคะพิงยิงค่ะพยัญชนะกับสระค่ะเทียนนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเทียนอยู่นี่เห็นไหมเทียนนี้นะคะเทียนข้างล่างนี้เขียนยังไงเทียนไปเติมหน้าที่84นะคะเติมช่องว่างค่ะเป็นพิงยิงค่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะแค่นี้นะโอเคหมดเวลาแล้วค่ะตรงค่ะ谢谢老师老师再见再见ค่ะ再见เด็กๆค่ะ。